อะไรก็ไม่บอก ชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนั้นพอถามพอประมือกับพอหลงพูดพูดพูด
ต่อไปนะครับ
นัทวุฒิจันเนตรมา
ต่อไปนะครับเด็กชาย
อู้มาเร็วๆเนี่ย
เด็กชายอภินัทสลิงคานครับ
อาภินัทสลิงคานน้องไหน
อังกฤษและภาษาต่างประเทศอื่นๆเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งเด็ก เยาวชนและประเทศไทยในการก้าวเข้าสู่อาเซียนอย่างมั่นใจนะครับ ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล โปรดดลบันดาลให้เด็กและเยาวชนไทย ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าสืบไปครับ อันนี้ก็คำขวัญของ อาสาร